بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم ชื่อจริงก็คือร้อยสมบูรณเอกสุขพระใจอยพีรุน่นน้าตระกูนะครับรองสารวัตรป้องกันปราบปรามสถานเรียกชื่อเล่นว่านะครับผู้กองเบิร์ดนะครับให้กับนะครับโรงเรียนในานามของโรงเรียนส,งส่งเสริมนะคะยินดีต้อนรับมามะนะคะและก็แขกสำนักขสำนักงานขนส่งจังหวัดสงขลาและก็แขกผู้เรียนรู้สึกเป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่งนะคะที่ท่านได้ขี่นะคะแต่ว่า มมมันก็ไ่สาารถเรียนท่านหมามัตรปีพีสตรีวาเแม่รองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาวันหน้าส่วนราชการท้งเกิดจากการใช้รถจักรยานยนต์เพิ่มขึ้นได้สร้างความสูญเสียการส่งเสริมความรู้ความเข้าใจด้านกฎจราจรมารยาทในการขับไลยทางถนนจังหวัดสงขลาใจวิในบริเวณสถานศึกษาและชุมชนโดยได้รับการจัดสรรงบประมาณจากกฎหมายจราจรการปสมพยาบาลเบื้องต้น การเกิดเหตุจเกิดจากรถจักรยานยนต์และเป็นการปลูกฝังวินัยจราจรโดยได้รับการสนับสนุนวิทยากรจากบัดนี้ได้มีรายอันสมควรแล้วครับเรียนแล้วก็สลามมามานะครับแทนศึกษาธิการสถานีตำรวจ ที่คุณมาร่วมในพิธีนอกเรื่องเนี่ยขออนุญาตแชร์ประสบะการณ์นะครับเรื่องของที่มาร่วมกิจกรรมในช่วงชีวิตก็คือช่วงเยาว์วัยที่เป็นช่วงมหาวิทยาลัยสงขลาน่าเคยรหโอ้ออหัดใียนครับโอ้เหตุผลเพราะว่าไกลบ้านอ่าไม่ฝันแล้วก็ไม่ให้หรอกแล้วมาโทษเอาลอ ตัวเองไม่พยายามเลยกเกี่ยวกับเรื่องของมาตรการเกี่ยวกับการจราจร